หัวข้อกลยุทธ์การตลาดต่างประเทศนะคะ โดย dr.phauthiwong uarmahacharoen นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทฟาร์มฟิชฟู้ดจำกัด
จะให้พี่ถาวรเป็นคนพูดของทีม mentor ที่ตอนนี้อาจารย์อดุลเป็นหัวหน้าทีม
อ๋อได้
mentor ไปแล้วดีไหมเราจะพูดอะไรเรียกแขกก่อนว่าระดับ7ท่านเนี้ยไปเอามาจากไหนใช่ไหมคะและเสริมกับอาจารย์ดนุพลของจุฬา4ท่านนั้นยังไม่รวมอาจารย์ที่สอนนี่คือระดับพระการทั้งนั้นผมก็เลยบอกว่า
ขึ้นจอนี่นะ
วันนี้คนที่เข้ามา 30-40 คนเนี่ยถ้าฟังไม่ดีก็จะพลาดแต่เมื่อกี้ฟังดีได้อินโดนีเซียไปทั้ง1รางวัลแล้ว ใช่ไหมคะงั้นเรียนเชิญพี่ถาวรนิดนึงได้ครับเชิญครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณทุกท่านนะครับก็อยากจะเสริมก่อนที่ drkik จะ ให้ความรู้ต่อนะครับเรื่องของการตลาดต่างประเทศนะครับจะขออนุญาตแทรกนิดนึงว่าจริงๆแล้วคณะ mentor ของเราที่เราจัดในช่วงที่2เนี่ยเราก็มีการพูดคุยนะครับคัดเลือกแล้วก็ขอความร่วมมือกับคณะอาจารย์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กลั่นกรองมาได้คณะอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยประมาณ7ท่านนะครับที่จะเข้าไปเป็น mentor หรือเป็นพี่เลี้ยงในโครงการนี้นะครับแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญมีประวัติการทำงานที่โชคโชนแล้วก็มาคนละด้านกันทั้งนั้นเลยนะครับ ผมคงไล่ไม่หมดแต่ว่าก็เอาสั้นๆก็ได้ครับท่านอดุลนะครับท่านแรกนะครับท่านอดุล โชติกสาธรนะ
ช่วงที่สาม
นิสากรนะครับก็ท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมการค้า ต่างประเทศนะครับซึ่งมีความช่ำชองในเรื่องของการ ทำธุรกิจต่างประเทศจากประเทศไทยไปนะครับ ท่านที่สองก็คุณประนตนะครับ ก็เป็น ผู้เชี่ยวชาญจาก กรมการค้าต่างประเทศอีกท่านหนึ่งใช่ไหมครับ นะครับ ท่านที่สามครับ ดร.ภูสิทธิ์คุณภูสิทธิ์จาตุรงคกุลครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำเรื่องของ branding นะครับท่านที่สี่ครับเป็นคุณสมชนะกังวานวรจิตนะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบแล้วการออกแบบสร้างสรรค์ในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับโดยเฉพาะให้ SME ซึ่งมีประสบการณ์และมีรางวัลมากมายนะครับที่ได้รับมาจากท่านนะครับ แล้วก็ท่านที่ห้าครับดร.พุทธิวงศ์เอื้อมหาเจริญนะครับก็เป็นวิทยากรอีกท่านหนึ่งซึ่งมีประสบการณ์สูงแล้วก็ให้ความรู้กับหน่วยงานต่างๆมาค่อนข้างมากแล้วก็มีธุรกิจของตัวเองด้วยครับ ครับท่านที่6ครับคุณพรชัยนะครับพัวพัฒนากจรนะครับ
เจ้าของแบรนด์อากิโกะ
เจ้าของสินค้าที่เป็นแบรนด์ขนมชื่อว่าอากิโกะนะครับ ก็ท่านก็เป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะครับในเรื่องของการทำตลาดต่างประเทศแล้วก็มีประสบการณ์ค่อนข้างมากในการทำสินค้าของตัวเองให้ประสบความสำเร็จในต่างประเทศนะครับ ท่านสุดท้ายครับก็คือคุณปิติพัฒน์นะครับก็เป็นเจ้าไม่ได้ครับก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกท่านหนึ่งนะครับจากสภาอุตสาหกรรมนะครับทำสินค้าทางด้านพวก hospitality พวกสินค้าที่ใช้เรื่อง wellness ในโรงแรมต่างประเทศก็มี ประวัติในการทำงานค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำงานต่างประเทศมาตลอดนะครับก็โดยรวมก็จะมีประมาณ7ท่านนะครับเป็นวิทยากร
ค่ะ
ใน section ของ mentor หรือว่าเป็น ผู้ให้พี่เลี้ยงนะครับให้คำปรึกษากับผู้เข้าร่วมหลักสูตรครับ ขอบคุณครับ drkik ครับเชิญต่อเลยครับ drkik
ผมจะมาสั้นๆ ไม่เกิน 10 กว่าหน้าแต่เป็นเนื้อหาซึ่ง ยินดีให้ แชร์ให้กับลิงก์สำหรับคนที่มาเข้าฟังวันนี้นะครับ แต่คนที่ไม่ได้เข้าฟังอย่าเพิ่งให้นะครับ ต้องให้เข้ามาเรียนแล้วนะครับ ผมถือว่าคนที่เข้ามาฟังวันนี้ ให้เกียรติแล้วก็อยากจะพัฒนาจริงจริงๆ seriously อย่างนี้ฮะผมจะไปเร็วๆ ประเทศไทยตอนนี้ เราใช้คำว่าวาดฝันประเทศไทยเนี่ยมันฝันกันมาตลอดจนกระทั่งเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาทุกคนคงได้ยินคำว่า Soft Power Thailand ในคอร์สเราอะผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องที่ต้องไปนั่งทำงานคุยเรื่อง Soft Power กันซึ่งอาจารย์ ภูสิทธิ์เองอาจารย์โจ้เองเนี่ยก็อยู่ในคณะขับเคลื่อนเรื่องของคณะทำงานเรื่อง Soft Power ผมเองก็อยู่ในการทีมทำงาน Soft Power เป็นลักษณะของ AI ที่พัฒนาเรื่องมวยไทย พัฒนาเรื่องอาหารนะครับมาตลอดฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังคุยวันนี้ผมอยากให้เรามองอยู่2ส่วนครับท่านที่มีแบรนด์อยู่กับตัวเองนะครับก็คือมียี่ห้อมีสินค้าตัวเองทำอะไรเนี่ยให้ถามตัวเองว่า ประโยชน์กับข้อได้เปรียบของเราอะนะครับ เราได้เปรียบอย่างไร กับคู่แข่งที่กำลังจะมาแย่งลูกค้าเรา กับความได้เปรียบนั้นเนี่ยมันใช้ประโยชน์ในโอกาสที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากซื้อเราไหมเมื่อกี้ท่านอดุลบอกว่าจีน และอินเดีย ท่านชี้นำไปที่อินเดีย พอเรามองตรงนี้เราพบว่าอินเดียเป็นผู้ซื้อและผู้ใช้ได้ดีกว่าจีนเพราะจีนเป็นผู้ผลิตและผู้ใช้ภายในตัว นะครับผมจะไปเร็วๆตรงนี้เพื่อให้ทุกคน เข้าใจเนื้อหากันอันที่สองครับ เวลาเราดูตัวเราเอง ดูบริษัทของท่านเอง ให้ดูประมาณ4เรื่อง ที่เราเรียกว่าทุน ทางด้านกายภาพก็คือโรงงานเครื่องจักรวัตถุดิบรถยนต์อะไรที่ท่านมีเนี่ยท่านดูไว้ก่อนว่าท่านมีเยอะไหม ท่านมีพอไหมและไอ้ที่มีทั้งหมดติดหนี้เขาเท่าไหร่ผ่อนหนี้ทันไหมแปลงสินทรัพย์เป็นทุนไม่มีอีกแล้วครับตอนนี้แปลงโอกาสให้เป็นทุนเรากำลังจะหาโอกาสนั้นอย่างไร นะครับอันที่สอง financial capital ก็คือท่านมีOD นะครับผมพูดบางทีอาจจะเป็นภาษา นักธุรกิจตรงๆเลยตัวท่านน่ะมี OD เยอะไหมเหลือพอไหมวันนี้ asset ท่านไป loan แล้ว loan อีกกู้แล้วกู้อีกแบงก์เขาพร้อมจะให้เงินต่อยอดให้ท่านหรือเปล่า นะครับถัดมาอันที่3ครับ human capital คนงาน staff ฝ่ายบริหารหุ้นส่วนทั้งหมด ท่าน ทบทวนเขาหรือยัง ว่าเขาดีพอที่จะนั่งทำงานอยู่กับท่านหรือเขาไม่ดีพอที่จะทำมีหลายบริษัทครับก่อนโควิดมีอยู่สมมติ100คน ช่วงโควิดตัดออกไป70หลังโควิดออกมา30นั้นทำงานเทียบเท่าคน100เหมือนเดิมได้หรือเปล่า ท่านต้องเติมศักยภาพเขาได้อย่างไรนะครับและอันสุดท้ายครับ Social Capital ท่านทำงานเองหรือเปล่าท่านไม่เคยมีเพื่อนเลยท่านไม่เคยเข้าสังคมท่านไม่เคยเข้าอบรมหลักสูตรแบบเนี้ยผมชวนมาเข้าหลักสูตรแบบเนี้ย ทั้งหมดใน Capital 4 ตัวนี้ผมสรุปให้ได้ตัว C นะครับย่อๆอย่างนี้ครับอันที่1นะครับถ้าเจ้าหน้าที่จดแล้วพิมพ์เข้าไปในแชทให้ผมด้วยแล้วกันข้อที่1ท่านมี connection หรือเปล่า ข้อแรกเลย ถ้าคุณหา connection ได้ก็อยู่ที่ในโครงการนี้แหละ ตัวที่สองครับ ท่านมี creative หรือเปล่า ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย บางทีมันไม่จำเป็นต้องไปเรียนจากไหนแล้วครับ คิดให้ต่าง คิดให้แปลก โดยการเปิดหูเปิดตา ท่านก็จะเห็นคนที่แปลกแตกต่าง โดยตัวท่านเองเป็นผู้ปรับนะครับ อันที่สามครับ เราเรียกว่าท่านมี courage courage คือความกล้า ท่านมีความกล้าที่จะเดินออกจากประเทศท่านหรือเปล่า บางคนอยู่จังหวัดเดียวกัน แค่ข้ามจังหวัดเขายังไม่กล้าเลย แต่นี่เรากำลังจะพาไปสู่ Go Global มีความแตกต่างเยอะมากนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน และอันสุดท้ายสิ่งที่เราพยายามพูดตลอดนะครับ ก็คือคำว่า contra contra มันหมายถึงการเข้าการปะทะกล้าไปชนกล้าไปสู้กับเขา เหมือนแบบเนี้ยทุกคนกลัวเหลือเกินจีน แต่จีนบอกไม่กลัวประเทศไทย วันนี้เขายกคนเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย เอาง่ายๆนะครับ ที่เป็นครอบครัวระดับมีรถเอาผาดระดับมีบ้านหรูนะครับเขามาอยู่ในประเทศไทยมากกว่า 50,000 ครอบครัว คุณพ่อแม่เขาคูณตัวพร้อมปู่ย่าตายายเขา และลูกเขาที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์ทั้งหมด วันนี้ผมบอกได้ครับ พวกนี้แหละที่เขากำลังมา contra ประเทศไทยนะครับ ส่วน C ตัวสุดท้ายนะครับ ผมเป็นตัวกิมมิกแล้วกัน Cost Go Global ครับ มาฟังแล้วไม่เข้าเรียน บอกว่าเสียดายตังค์อยากมันไม่กี่หมื่นมันแพงมันจบที่คำว่าคุ้มหรือเปล่าครับ ผมจะใช้คำว่าคุ้มอย่างไรครับ เพราะเวลาที่ท่านเดินเข้ามาในหลักสูตรนี้ อย่างน้อยเอกสารทั้งหมดที่ผมโชว์ให้ท่านดูตรงนี้มันบอกว่าท่านจะป้องกันได้อย่างไร ท่านจะมียากินที่กินกันหวัด กินกันล้ม กินกันล่ม กินกันจน กินกันเก็บบินไม่ได้ ไปมันมีวิธีหมดอะท่านมาเรียนแล้วกันนะครับ ผมจะไปเร็วๆฉะนั้นมันจะมีอยู่7เรื่องนะครับ ที่เรายังฝันอยู่ตลอด แล้ววันนี้ฝันเนี้ยผมก็ยังหยิบมันมาใช้ตลอดเวลา แล้วเราทำสำเร็จไหม อันแรกครับ เราอยากจะเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย อยากโตแบบสวิต อยากมีเกษตรเหมือนอิสราเอลเนเธอร์แลนด์ Food Valley ที่เราเอามาทำการท่องเที่ยวเราจะต้องนู่นนี่นั่น แหล่งแฟชั่น อยากทำให้ตัวเองเหมือนนาลายาอยากทำให้ตัวเองเป็นเหมือนหารกระถาน อยากทำเหมือนแบรนด์อุ้ยทุกคนพูดถึงแบรนด์ที่เป็นระดับโลกที่มาจากประเทศไทย แต่เคยถามตัวเองว่าเฮ้ยเรามีความเข้มแข็งระดับนั้นหรือเปล่านะครับ อิตาลี SME ไต้หวัน SME แข็งแรงมาก เพราะเขามีฐานข้างในที่ดี ฉะนั้นสุดท้ายท่านต้องถามตัวเองว่า วันนี้เราดูตรงไหนเป็นหลัก อย่าดูว่าเขามีอะไรแล้วเราต้องมีเหมือนเขา ให้ดูว่าเรามีอะไรและทำได้ดีกว่าเขาหรือเปล่า วันนี้เอาพูดง่ายๆนะครับ อาหารไทยติดอันดับผมได้ยินข่าวมาเป็น 20-30 ปี คุณยังไม่เคยทำอาหารไทยให้เป็นเรื่องเป็นราว แต่เมื่อเดือนที่แล้วบะหมี่เกาหลียี่ห้อหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ เขาเอาเจ๊ไฝไปอยู่ใน flavor เขาเรียบร้อยแล้ว พากันมากเลยโอ้โหดีใจมากเลยเจ๊ไฝเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่เป็นของเกาหลีเอา property ไทยไปทำแล้วครับ ทำไมมาม่าทำไมไวไวทำไมยำยำ ทำไมของเราไม่หยิบเจ๊ไฝไปทำตั้งนานป่านนี้ก็ world class ไปหมดแล้ว พอเราจะเริ่มทำเราเป็น second แล้วครับเราเป็นที่สองแล้วครับคุณไล่เขาไม่ทันแล้วครับ โอเคไหมฮะอันนี้ผมพูดเล่นๆกัน แบรนด์ที่เป็นแฟชั่นของเราเจ๋งมากเลยนะครับผมบอกได้ก่อนถ้าลงไปล้วงลึกๆเนี่ยเราเจ๋งขนาดที่ว่า นารยาเองเนี่ยวันนี้เขาฉลองแต่ถามว่านารยาที่เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5ผมยังไม่ค่อยเห็นเลย เพราะเราไม่กล้าไงฮะคำว่า courage เมื่อกี้กับ contra ที่เมื่อกี้ผมพูดไปนะครับ รายละเอียดของอิตาลีพวกนี้ผมยังไม่ไปอ่านละกันโอเคอันที่สองครับ เมื่อไหร่เราจะเป็น active international player เหมือน Samsung แล้ววันนี้ทุกคนก็ชื่นชมจีนใช่ไหมครับรถไฟฟ้าจีนเนี่ยจบงาน Motor Expo ไปเมื่อวานก่อนพบว่า4แบรนด์ใหญ่ของจีนเข้ามายึดหัวหาดโดยที่ญี่ปุ่นกำลังปรับทิศสู้นะครับ เบอร์หนึ่งที่ขายดีที่สุดก็คือฉางอาน ราคาครับเขาสู้ได้ตามมาติดๆครับ BYD ตามมาอีกหน่อย Great Wall Motor ตามมาอีกนิดนึงนะครับ ไม่พูด บอกไปก็เดี๋ยวทุกคนจะหัวเราะกากเลยครับเชื่อไหมครับว่าวันนี้โตโยต้า ติดอันดับดีเหมือนเดิมก็คือรถกระบะครับ เบอร์4เมื่อกี้มาจากอเมริกาครับ อีลอน มัสก์เขาก็ทำได้เทสลาก็มาแต่วันนี้ตัวที่ยังขายดีในโตโยต้าคือรถกระบะครับอีซูซุครับ งั้นผมถามว่าวันนี้การลงทุนของเราเราลงทุนในแบรนด์ พาลูกชายลูกสาวของท่านออกไปเดินตลาดหน่อยครับ ไม่ว่าจะโครงการ Kitchen to the World ผมว่าท่านอดุลกับผมเนี่ยได้ยินคำนี้มาตั้งแต่สมัยเขาปล่อยตัวแล้ววันนี้ก็ยัง Kitchen to the World ไม่ใช่ครับวันนี้เรา everywhere everywhere Thai Thai food นะครับ ที่ไหนก็ได้เป็นอาหารไทยเราทำได้ครับวันนี้สินค้าเรามาเยอะมากวันนี้ไม่ว่าจะเป็นปลาร้าไม่ว่าจะเป็น เคยไม่ว่าจะเป็นอะไรต่อมีอะไรมันใส่ซองสำเร็จรูปพกใส่ถุงแล้วก็ไปปรุงอะไรก็ได้หมดแล้วนะครับ Health Care ประเทศไทยจะกลายเป็น Health Hub เป็น World Health Hub แน่นอน แต่ operate โดย คนต่างชาติครับ ด็อกเตอร์ในประเทศไทยพยาบาลในประเทศไทยไม่เพียงพอทำการเซิร์ฟครับแล้ววันนี้ผมกำลังทำงานร่วมกับทางกลุ่มตะวันออกกลาง นะครับทั้งหมด แล้วเขาบอกว่าเขาจะสร้าง medical hub ในตะวันออกกลาง ทุกอย่างเขาลงทุนได้หมดครับแต่เขาลงทุน ซอฟต์แวร์ของ หมอกับพยาบาลไม่ไหวครับ แล้วเราป้อนให้เขาไม่ทันครับ เรื่องของ World Graphic Animation เนี่ยเด็กไทยเราบริษัทไทยเรายังติดอันดับโลกอยู่นะครับ Pixar โซโยน Sony Picture อะไรอย่างเงี้ยที่เขามีทั่วโลกเนี่ยเขายังตามเด็กไทยไปทำงานให้อยู่นะครับแต่อันนึงที่ติดตามมาติดเรื่อง branding ก็คือ e-sport game ครับเกมเมอร์ e-sport ของเด็กไทยเนี่ยอยู่ในระดับโลกนะครับ ไม่มีใครมาปั้นแบรนด์ตัวนี้แล้วก็เอาสินค้าไปในเสื้อผ้าหน้าผมเขาอันนี้ผมพูดเอาไว้นะครับ อันที่ 3 เรื่องเฟอร์นิเจอร์เราก็ยังไม่น่าเกลียดแต่ ถ้าสู้ระดับแบบ commercial อ่ะ CNC แบบ CAD คอมพิวเตอร์เนี่ยจีนยังแข็งแรงอยู่นะครับ Hospitality โรงเรียนนานาชาติประเทศไทยก็ยังมีอยู่นะครับ และเรื่องของยางพาราไทยเนี่ยจริงๆ ตอนนี้กำลังพัฒนาตัวทดแทนกันอยู่ อันนี้ผมพูดไปคร่าวๆก่อน นะครับ อันที่4เนี่ยผมฝากเรื่องของ R&D ก็คือเอางานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ ตามมหาลัยวันนี้กระทรวงอวกำลังผลักดันเรื่องนี้งั้นมันเป็นโอกาสที่เอางาน branding ของเราเนี่ยไปสวมอยู่ในนั้น แล้วก็บอกมายกอย่างเช่นวันนี้ มีสินค้าอยู่เป็นอาหารประเภทหนึ่งของประเทศหนึ่ง shortage ครับขาดแต่เขาขาดวัตถุดิบ ตอนนี้มาติดต่อผมให้พัฒนาจากวัตถุดิบประเทศไทยไปละแต่เขาบอกของานวิจัยมาเสริมให้มันดูว้าวกับเขาหน่อยแล้วกันอันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการคุยนะครับ วัฒนธรรมนะครับ วันนี้ลิซ่าเองอะไรหลาย ๆ อย่างเองก็เรื่อง food culture ก็ไปได้เยอะนะครับ และก็เรื่องของอื่น ๆ อันนี้ผมเรื่องของการศึกษาผมจะไม่ลงลึกแล้วกันเพราะทางอุตสาหกรรมพวกเราน่าจะต้องพัฒนาไปนะครับ สร้างสังคมของผู้ประกอบการนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้สิ่งที่ท่านอดุลพูด ผมทำงานเป็นเลขาหอการค้าอินโดไทยมาหลายปีนะครับ เบอร์หนึ่งของเป็นที่ปรึกษาเบอร์หนึ่งของ ที่อินโดนีเซียก็คือดรเฮอร์มาวันคัทจยาเนี่ยที่ท่านทำงานกับทางประธานาธิบดี และเป็นเพื่อนซี้กับดรฟิลิปคอตเลอร์เขาส่งซิกมาที่ผมเขาบอกว่าวันนี้ยูนิคอร์นเนี่ยมันไม่ใช่สร้างกันง่าย มันต้องเกิดจากสตาร์ทอัพให้เยอะที่สุด แล้วก็pick up แล้วก็ดันเขาขึ้นมาวันนี้อินโดนีเซียสร้างมาแล้ว 10 ปีครับ แล้วเขาก็เก็บเกี่ยวได้แล้วจากที่บอก 10กว่ารายยูนิคอร์นเขาถึงเกิดขึ้นเยอะ ฉะนั้นวันนี้สตาร์ทอัพไทยยังมีปัญหาอยู่ ก็คือเอา 5C เมื่อกี้ที่ผมพูดไปอ่ะ เอาไปใส่ในพวกเขาใหม่ ชุดที่จะมาอบรมคอร์สเราเนี่ยแหละครับ จะบอกได้เลยว่าตัวเองเก่งแค่ไหนนะครับ ข้อ 6 ก็คือ การสร้างนะครับ อันนี้แหละสำคัญที่ผมจะบอกว่า คนไทยต้องสร้างวัฒนธรรมของตัวเอง เรามีวัฒนธรรมในทุกอำเภอนะครับ ของทุกจังหวัดเราสามารถปรับมาสู่แบรนด์ได้ ปรับวัฒนธรรมให้เกิดความสร้างสรรค์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ ผมเห็นส่งโพสต์ในไลน์ช่วงทั่วไปก็คือ การกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง โดยใช้ใบตองห่อ แล้วก็เอาดอกไม้มา decoration จริง ๆ ตรงนี้ถ้าปรับให้ได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเขาเรียก fine dining ที่เป็น art culture and fine dining ได้ เราก็สร้างวัฒนธรรมให้คนบินมาเที่ยวมากินของเรา แล้วก็สามารถไปสร้างวัตถุดิบในการตกแต่งได้ อันนี้เดี๋ยวลงรายละเอียดตอนเราเรียนกันจะเข้าใจนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายของที่ผมจะพูดก็คือเรื่องของ เป็นประเทศที่สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีครับ วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนเครดิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ BCG Bio เรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ย เรามีความเก่งอยู่แล้วนะครับที่จะฝากให้ทุกคนว่าลองมาเข้าโครงการเราเดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบบริษัทจริงๆให้นะครับ โอเค ผมขออนุญาต ไปเร็วนิดนึงแต่ว่าใน เนื้อหาเนี่ยเวลาท่านมาอบรม ตอนเราทำ mentor เนี่ยทุกเย็นของ ที่อบรมของทางจุฬา mentor ทั้งหมดเนี่ยจะเข้าไปนั่งฟังแล้วก็เราจะมีช่วงเย็นๆมานั่งคุยกันช่วงนั้นก็จะเป็นประโยชน์ซึ่งท่านก็จะได้รับประโยชน์ก่อนที่เข้าสู่การทำ mentor จริงนะครับก็ผมขออนุญาตสั้นๆตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ